ทีนี้ก่อนจะไปไกล นะครับ ก่อนจะไปไกล เรามาทวนนิดนึงก่อนนะครับ เรามาทวนนิดนึงก่อนเนาะอย่างแรก สิ่งที่เราจะ solve เนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชัน เนาะ ฟังก์ชันเราเนี่ย เราต้องรู้ว่ามันเป็นฟังก์ชันอะไรขึ้นกับอะไรอย่างนี้เช่น x ขึ้นกับ t บางทีก็จะมี y ขึ้นกับ x มี g ขึ้นกับ t ก็มีหรือ g ขึ้นกับ x ก็มีคือมันแล้วแต่โจทย์โจทย์จะต้องเขียนให้ชัดเจนว่า มันเป็นฟังก์ชันขึ้นกับอะไรเนาะไอ้ขึ้นกับอะไรเนี่ยมันคืออะไร อันนี้คือถ้ามองตามหลักวิทยาศาสตร์นี่คือตัวแปรตาม อันนี้คือตัวแปรต้นเนาะ ก็คือไอ้ t มันก็วิ่งของมันแล้วตัวอื่นก็กระดุกกระดิกไปตาม t อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็ ต้องดูนิดนึงนะครับว่า เรา solve หา x x มันขึ้นกับอะไร เห็นไหมฮะซึ่งในโจทย์ส่วนใหญ่ก็จะเขียนเลย x t เราอ๋อถ้าเรา d by x prime ก็คือเวลาเราเห็น x prime ใช่ไหมเราจะรู้อ๋อ x prime t มันก็คือ dx by dt แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่า dx by dx อะไรเงี้ยไม่เหมือนกันเนาะซึ่ง notation ของการ differentiation เนี่ยก็เราก็ใช้อย่างนี้ ถ้าอย่างนี้ก็คือd by dt d by dt x อย่างนี้นะฮะ diff สองครั้ง เราจะไม่ค่อยเขียนแนวสไตล์นี้นะฮะเพราะเรามันงงนะฮะ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ notation ที่เราใช้เนาะ ทีนี้ อันนี้เพราะฉะนั้นของที่เราวิเคราะห์จะเป็นฟังก์ชันนะฮะต้องดูดีๆมันขึ้นกับอะไรนะครับ ตัว derivative เราจะเขียนเครื่องหมายนี้บางทีก็เขียนอย่างนี้ก็ว่าไปนะจะเห็นชัดเจนว่ามันเป็นอะไรเนาะทีนี้มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราจะเห็นต่อไปก็คือคำว่าพารามิเตอร์ซึ่งจริงๆเราเห็นแล้วล่ะ คือเวลาเราคำนวณค่าอะไรหลายๆอย่าง เราจะ สมมุติบางค่าเป็นค่าคงที่ เช่นเรา มี สมมุติผมบอกว่าเรามีสปริงใช่ไหม มีสปริง โอเค แล้วเราก็ดันของเข้าไปอะไรเงี้ย แล้วของมันเด้งไม่เด้งอะไรเงี้ย เราก็จะมีแบบมวลน้ำหนัก m สปริงก็มีค่าคงที่สปริงเท่ากับ k อะไรเงี้ย ของพวกเนี้ยมันจะไม่เปลี่ยน มันจะเป็นค่าคงที่เนาะ ซึ่งมันขึ้นกับโมเดลของเรา ที่เขาจะกำหนดมา แต่บางครั้งเราพยายามจะแก้สมการโดยที่ติดตัวแปรพวกนี้ไว้เพื่อเราจะได้เห็นความสัมพันธ์ว่า ถ้าเราปรับ m ผลลัพธ์จะเป็นยังไง ปรับ k ผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนาะ ของเนี้ยเราจะเรียกรวมๆว่าพารามิเตอร์นะครับ เช่นเรามีสมการหน้าตาแบบนี้เนาะ ก็ m ก็อาจจะเป็น mass k ก็เป็นค่าคงที่ v ก็เป็นความเร็วอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่ง ตอนผมทำสไลด์ โคตรเถื่อนเลยนะ ผมทำสไลด์ผมเขียนอันนี้ เขียนอันนี้ผมเขียนพารามิเตอร์ใช่ไหม มันก็ผมก็เขียน consider equation แล้วมันก็ใส่ equation นี้มาให้ผม แล้วมันก็เขียนคำอธิบายนี้ให้ผม ผมก็เลยคืออะไรวะ อ่ะ ดูโอเคนี่ใช้เลย นะครับโคตรบ้า ครับ คือเดี๋ยวนี้ทำสไลด์ไม่แน่ใจว่าใครเขียนสไลด์กันแน่ ไม่รู้ว่าผมเขียนหรือว่า AI เขียนนะครับ โคตรเถื่อนนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นฟังก์ชัน derivative ของมันนะฮะอนุพันธ์ของมัน หรือเราจะเรียกว่า diff ของมันก็ได้นะฮะหรือ derivative ของมันนะฮะ โอเค ทีนี้มันจะมีอีก 3-4 คำครับ อย่างแรก order order ของสมการเชิงอนุพันธ์เนี่ยก็คือ derivative ที่สูงที่สุด ของมัน เช่น สมการx prime เท่ากับ x อย่างเงี้ย อันนี้คือ order 1 ถ้าเรามี x x เท่ากับ x prime บวก 2x อย่างเงี้ย อันนี้คือ order 2 ถ้ามี x x x เท่ากับ x prime บวก 5x เนี่ย อันนี้ก็คือ order 3 ประมาณนี้นะฮะ เราสนใจ first order ก่อนช่วงแรกนะฮะ แล้วสักพักจะมี second order แต่เดี๋ยวเราจะเรียนเวอร์ชัน system คือมันจะได้ทุกๆ order แล้วนะฮะ ก็จะวิเคราะห์ได้ละเอียดมากขึ้นนะฮะ โอเค ทีนี้ใน order 1เนี่ย normal form ของมันเนี่ยจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็คือx prime เท่ากับ ftx ก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของ x เทียบกับ t เนี่ย ก็จะเป็นฟังก์ชันของทั้ง t แล้วก็ทั้ง x นะเมื่อกี้ตัวอย่างที่เราเห็นเนี่ย อันนี้อัตราการเปลี่ยนแปลงของ x ไม่ขึ้นกับ t แต่จริงๆมันอาจจะขึ้นกับ t ด้วยก็ได้นะฮะ เพราะนั้น มันก็ไม่จำเป็นนะ เพราะนั้นการนิยาม differential equation เนี่ยมันก็จะมีฟอร์มแบบนี้ คือเราจะต้องบอกว่า x เนี่ยเปลี่ยนแปลง ยังไงเนาะ ขึ้นกับใครบ้าง ขึ้นกับ t หรือขึ้นกับ x อย่างไร โดยระบุเป็นฟังก์ชัน อันนี้เป็นฟอร์มทั่วไปของเรานะฮะ ทีนี้เราจะบอกว่าฟังก์ชันนี้เป็น solution ของเรานะฮะภายในช่วงนี้ ถ้า เราแทนค่าแล้วมันผลลัพธ์มันตรงนะครับ บาง equation มันไม่มีคำตอบในทุกช่วงบางช่วงไม่มีคำตอบ เช่น เรามี equation นี้เนาะ equation เนี้ยมันจะไม่มีคำตอบถ้าตัวหารเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ y กำลังสองลบห้า เนี่ยเท่ากับศูนย์เนาะมันจะไม่มีคำตอบ งั้นถ้าคุณแก้สมการคุณก็ได้ว่า y เท่ากับ5ส่วน3 root เมื่อไหร่ก็ตามที่ y เท่ากับบวกลบ5ส่วน3เนี่ย equation เนี่ยก็จะไม่มีคำตอบ ถึงแม้บางทีคุณ solve มาแล้ว diff มัน diff ได้แต่ว่า เวลาแทนกลับมามันก็จะระเบิดนะครับก็จะมีคอนเซ็ปต์ของ solution แล้วก็ขอบเขตที่มันจะมีค่าด้วยนะฮะซึ่งเราก็จะไม่ค่อยซีเรียสกับประเด็นนี้มากนะเดี๋ยวตอนทำๆไปก็จะเจอเองนะครับ โอเค โอเคอ่ะให้พักหายใจนิดนึงครับ หายใจแล้วเนาะอ่ะโอเคมาต่อ เดี๋ยวเราจะเรียนวิธีแรกในการแก้ สมการเชิงอนุพันธ์ครับ ก็คือการใช้ derivative นะครับ IVP artificial root problem นะครับ มาดูตัวอย่างนิดนึง คงไม่ต้องแล้วมั้งเดี๋ยวจะเรียนไม่ทันกันนะครับทำไม่ทัน ผมจะข้ามนี้ไปก่อน โอเค เทคนิคในการแก้ ODE นะครับ มี 2 แบบ มี 3 แบบ แก้ในเชิง นะฮะ ด้วย analytic เนาะอันนี้เป็น analytic เทคนิคนะ analytic นะอันแรกก็คือ หา anti derivative anti derivative ก็คือ integral นั่นเองก็คือทำภาษาไทยก็เรียกปฏิยานุพันธ์ นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามาจากนั่นแหละปฏิกับอนุพันธ์ก็เป็นปฏิยานุพันธ์นะหาก็คือ integrate นี่แหละ integral นะครับ คือส่วนใหญ่มันต้องหา integral นะแต่ว่าอันนี้มันหาได้ตรงๆเนาะกับอีกสองท่าคือถ้าสมการคุณอยู่ในฟอร์มที่ separable ได้ก็จะมีเทคนิคแบบหนึ่งถ้าสมการของคุณเป็นอยู่ในฟอร์มที่เขาเรียกว่า linear equation ก็จะมีเทคนิคหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะได้เรียนต่อไป วันนี้ เราต้องไปให้ถึง separable equation นะครับ เพราะว่าแบบฝึกหัดเรา มีเรื่องนั้นนะครับเราจะไปเร็วนิดนึง โอเค ตัว antiderivative เนี่ย หลักๆก็คือว่าถ้าdefinition ของ antiderivative ก็คือintegral ของเรานั่นเองก็คือถ้า f t เท่า t square ตัว integral ตัวนี้ก็คือค่านี้ เราจะมีไอ้บวก c โผล่มานะฮะเพราะว่า ค่าคงที่ตรงนี้เวลาหา derivative มันจะหายไปเนาะประมาณนี้ อันนี้คือ definition of antiderivative ทีนี้ถ้าเรามี ODE ที่อยู่ในฟอร์มนี้ สังเกตว่าอ่ะย้อนนิดนึงเนาะฟอร์มทั่วไปของเราคือ f prime x prime เท่ากับ f tx โอเคไหมฮะ ทีนี้ถ้า f ของเราเนี่ย ฟังก์ชันเนี่ยมันไม่ขึ้นกับ x เลยก็คือ เราได้ฟังก์ชันหน้าตานี้เนาะ อันนี้จะเป็นฟอร์มของสมการเชิงอนุพันธ์ที่แก้ง่ายที่สุด แล้ว ก็คือเราสามารถที่จะ integrate ได้เลย นะครับ ก็จะได้คำตอบมาเลย อันนี้จะเป็นเหมือนสิ่งที่คุณเจอในวิชาฟิสิกส์ ในวิชาฟิสิกส์เนี่ยโดยมาก เราจะหาแบบเราได้ว่าx dot dot เท่ากับอะไรก็ว่าไปนะเราก็ integrate ก็ออกไม่ต้องแบบแก้อะไรซับซ้อนมากนะฮะ นะก็จะ integrate ได้เลย ถามว่าอะไรเพราะเรามี dt ทำไมอันนี้มัน integrate ได้เนาะ เท่ากับ ft ใช่ป่ะ พอคุณ integrate เทียบ t ใช่ป่ะ สังเกตว่าเราใช้ dt ทั้งคู่เนาะอันนี้ก็ integrate ได้เพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันของ t ไม่มี x เลย นะ integrate ได้ f ออกมา ft บวก c อะไรประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็ออกมาเป็น x ครับ เพราะฉะนั้นเพราะว่าคุณ differentiate x เทียบกับ t แล้ว integrate เทียบกับ t ก็ได้ x กลับมา ซึ่งตรงนี้จริงๆ step เนี้ยมันไม่ได้มาเปล่าๆมันต้องใช้ fundamental theorem of calculus ซึ่งเดี๋ยวผมจะ state ให้ดูแต่ไม่มีเวลาพิสูจน์แต่ว่า ขอให้เชื่อไว้ก่อนแล้วกัน Integration ของ diff ของ derivative ของ x ก็ได้ x กลับมานะครับ เราก็จะ integrate ได้ อันนี้ก็จะเป็นท่า พื้นฐานเรานะครับ พวกเวลาเราแก้นิวตัน แก้ฟิสิกส์อ่ะก็จะเป็นโจทย์แนวนี้หมดเลยนะฮะ โอเค ผมจะให้ดูตัวอย่างนิดนึงก่อนที่เราทำแบบฝึกหัดข้อ 2 นะครับ เพราะฉะนั้นเพราะข้อ 2 มันจะอยู่ในฟอร์มนี้เลยเนาะ ซึ่งจะง่ายง่ายง่ายจัดๆนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยทำมาดูตัวอย่างกันก่อน สมมุติว่าผมมี นักว่ายน้ำ โอเคคุณก็มองอย่างนี้คือคุณว่ายน้ำอ่ะคุณก็เล็งว่าโอเคนี่จุดนี่บ้านคุณแล้วกันอ่ะ อันนี้โรงเรียนอ่ะม.เกษตร KU ว่ายน้ำข้ามมาอย่างเช่นเวลาน้ำท่วมอะไรคุณก็ต้องว่ายน้ำมา ถ้าคุณว่ายตรงๆอ่ะแม่งไม่มาถึงนี้หรอกแม่งไปตามน้ำสู่น้ำไหลทางนี้ คุณก็จะแบบ คุณก็จะ โดนน้ำพัดใช่ป่ะ มันก็จะไม่ได้ว่ายมาตรงๆหรอกแต่ว่าน้ำ คือถ้าน้ำแบบ ผลักคุณด้วยความแรงเข้าตรงที่ตลอดคุณก็จะแบบว่ายตรงๆแล้วก็มาโดนตรงนี้ใช่ป่ะแต่น้ำนิ่งไหลลึก แปลว่าอะไรก็ไม่รู้น้ำลึกไหลนิ่งอ่ะไม่ใช่น้ำลึกยิ่งไหลแรงอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นตรงขอบมันจะน้ำไม่ค่อยแรงหรอกมันเป็นแรงตรงกลาง ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นมันจะไม่เวลาคุณว่ายคุณจะไม่ได้ว่ายรูปเนี้ยคุณจะว่ายแบบ ว่ายประมาณนี้เนาะถ้าใครเคยว่ายน้ำแม่น้ำจะรู้ซึ่งไม่ใช่ผม คุณก็แบบโอ้น้ำแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โคตรแรงเลยว่ะแล้วก็ว่าย แล้วมาหล่นตรงนี้นะครับ เราต้องเดินกลับไป มอเกษตร นะครับประมาณนี้ ถามว่าไอ้ curve เนี่ยเราอธิบายได้ไหม curve เนี่ยอธิบายไหม คือคุณก็ต้องบอกก่อนว่าคุณจะโมเดลว่าน้ำตรงกลางมันไหลแรงยังไงเนาะ อันนี้เป็นเรื่องโมเดลลิ่งแล้วเราต้องบอกว่าความแรงของน้ำหรือว่าแรงที่น้ำกระทำกับเราเราอาจจะมองแบบนี้เนาะ อันนี้แรงที่น้ำกระทำกับเรา อันนี้รูปหนึ่งนะก็คือ ตรงขอบไม่ค่อยแรงตรงกลางแรงมากตรงกลางแรงสุดแบบนี้ โอเค ทีนี้แล้วไอ้ระหว่างจากตรงนี้มาตรงนี้ความแรงของน้ำมันจะ ควรจะเป็นยังไง น้ำแรงมันอย่างนี้ไหม นี่แรงที่น้ำทำกับเราเป็นรูปนี้ work ไหม อยู่ตรงกลางแรงขึ้น น้ำบ้าอะไรมันจะขึ้นเป็นตรงๆหรือเป็นอย่างนี้โอ้โหตรงกลางแรงขึ้นโคตรเลย อย่างนี้ได้ไหม มันก็อาจจะมีนะครับแบบตรงกลางไม่มีเรือผลักดันน้ำอยู่ มันอาจจะแรงขึ้นได้แต่ว่าเรือผลักดันน้ำมันคงช่วยอะไรไม่ได้ หรือคุณ รูปนี้ มันก็ทำได้หลายแบบใช่ป่ะขึ้นอยู่คุณจะโมเดล ถ้าแบบนี้คุณก็โอเคF สมมติว่านี่เป็นแกน x ของเรา เราก็บอกว่าถ้าใช้ curve นี้เนาะเราก็บอก fx สมมติตรงกลางอยู่ที่ระยะ h อันนี้คือระยะ 2h อันนี้ระยะ 0จริงๆจะดูยากนิดผมมองอย่างนี้อันนี้ลบ h อันนี้ 0 อันนี้ h แล้วกันอ่ะ โอเคไหมฮะจะได้โมเดลง่ายนิดนึงเราจะว่ายจาก จุดลบ h ไปจุด h ตรงกลางสะพานตรงกลางแม่น้ำคือ 0 เพราะฉะนั้นแรงที่น้ำกระทำกับเราก็อาจจะโมเดลเป็นแบบนี้ก็คือถ้าใช้เส้นนี้ก็คือ เริ่มจากลบ h ไปถึง0เนี่ยเป็นค่าคงที่ค่าเป็นอะไรสักค่าหนึ่งแรงสุดที่ w แล้วกันประมาณนี้ ไอ้รูปเนี้ยถ้าคุณอธิบายเป็นฟังก์ชันได้คุณก็สามารถจะ solve สมการได้เนาะซึ่งมันควรจะหน้าตาประมาณไหน นะ มันก็จะประมาณ w ลบ ที่ถึงตรงนี้เป็น0ใช่ไหม ก็ลบ h ส่วน h w คูณกับ1บวก x ส่วน h ประมาณนี้ ถ้า x น้อยกว่า0อีกค่าหนึ่งก็จะเป็น w บวก1ลบ h ส่วน x ถ้า x มากกว่า0ประมาณนี้มันจะได้ฟังก์ชันหน้าตาประมาณนี้ นะลองไล่ดูได้นะครับมันจะเป็นแปรผันตรงกับ x นะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าคุณจะใช้รูปนี้เนาะฟังก์ชันแรงที่มาทำกับคุณเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็อาจจะเป็นเท่าไหร่เนี่ย w คูณกับอันนี้เยอะสุดใช่ไหมแล้วก็น้อยสุดตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะเป็น1ลบ x square ส่วน x square ประมาณนี้นะ มันก็จะ ได้ curve หน้าตานี้เป็นแบบ polynomial อะไรเงี้ยถามว่ามันได้นี่มาได้ไงทำไมเป็นอันนี้อะไรเงี้ยอันนี้ก็ค่อยๆไปไล่ดูได้แต่ผมยกตัวอย่างให้คุณดูก่อนว่าถ้าเราพยายามจะอธิบายของด้วยคณิตศาสตร์เราต้องพอนึกออกว่าโอเคฟังก์ชันมันหน้าตาเป็นอย่างเดียวเราเรียนไปเรื่อยเราค่อยค่อยค่อยๆเรียกอะไรมีความคุ้นชินแล้วเราจะพอนึกออกเองอ๋อโค้งๆมันต้องเป็นประมาณนี้แหละแล้วก็พอดดูอ่ะตรงอ่ะใช้ได้ไม่ตรงก็ปรับเอาไม่ต้องซีเรียสมาก ส่วนใน curve รูปนี้โอ้โหนี่ยากกว่าผมก็นึกไม่ออกผมขอข้ามแล้วกัน แต่พอเราได้ f มา เนาะ f เนี่ยมันจะเป็นแรงที่มากระทำกับคุณในแนวนี้ใช่ป่ะ แล้วเราอยากได้ฟังก์ชันนี้เราก็จะคำนวณว่าตำแหน่งของเราเนี่ย ฟังก์ชันของเราคืออันนี้เป็นแกน y แล้วกัน เราจะเขียน y x เนี่ย การเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง y x อ่ะขึ้นกับอะไรเนาะ มันก็จะขึ้นกับเวลาขึ้นกับตำแหน่ง x อันนี้ฟังก์ชัน y แล้วเนี่ยจะขึ้นกับ x แล้วนะเราจะหา y x เนาะ เราได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่มันก็จะขึ้นกับแรงที่มากระทำกับเราใช่ป่ะ มันก็จะเป็น fx อะไรประมาณนี้นะครับเวลาจะถ้าแรงมาเยอะเราก็จะถลายเยอะ ประมาณนี้แรงมาน้อยเราก็จะถลายน้อยอะไรประมาณนี้ แต่ว่า fx เนี่ย สังเกตว่ามันขึ้นกับ x อย่างเดียวเนาะเราก็อันนี้ก็คือจะเป็น solve ได้ด้วย anti derivative แล้วก็ integrate ปุ๊บของก็จะได้ออกมาเลยแต่ผมคงไม่ได้ทำให้นะแต่ว่าก็เป็นตัวอย่างของ modeling เฉยๆสร้าง ODE ได้โอเค ประมาณนี้ โอเคฮะสำหรับ สไลด์อันแรกนี่ผมจะไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรื่องใหม่ เราจะเรียนประมาณ 15 นาทีเราจะได้ทำแบบฝึกหัดกันอ้อ จริงๆพูดผิด ทำจริงๆทำได้เลยครับ ข้อ 2 ข้อ 2 นะครับ ข้อ 2 บอกว่าให้ แบบฝึกหัดนะ 1.2 นะครับทำเลยใครเสร็จข้อ 1.2 แล้วมาเอาขนมได้นะครับ เอาไปแบ่งกับเพื่อนได้ มีหลายคนทำแล้วเหรอ เรามี x เท่ากับ xt ใช่ไหม เรารู้ว่า x prime เท่ากับ t บวก1ที่ง่ายสัสๆอ่ะถ้าเราแก้อันนี้ปั๊บ ถ้าเราแก้อันนี้เนาะโดยการ integrate เนี่ย เราจะได้ฟังก์ชัน x t ที่อะไรสักอย่างแล้วก็มี c ติดอยู่ใช่ป่ะ อันนี้คือจะเป็นสิ่งเรียกว่า general ถ้า integrate อ่ะมาดูนี่ integrate เสร็จเนี่ยเราจะได้general solution ใช่ไหม แต่ว่าข้อนี้เรามีมันจะมี initial condition ให้ด้วย เรารู้ว่า x 1เท่ากับ2เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอานี่แทนเข้าไปเนี่ย คุณจะหา c ได้ เราก็จะได้เราได้ particular solution เป็น solution ของ IVP problem นะฮะ เพราะฉะนั้นคุณต้องทำสองตอนนะส่วนแรกก็คือหา general solution แล้วก็แทนหา c ได้ particular ข้อ1 2ทำเลยฮะ ใครทำเสร็จแล้วก็มาเอาหนมไปได้ ใครสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้มาก็ ทำข้อ1ไปด้วยเลยครับ